เดอะรัสซัวรี่ไว้เรือใหม่ของไอคอนสยามเนาะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามมากๆเดอะรัสซัวรี่ไว้เนี่ย ก็จะมีนักรับนักท่องเที่ยวได้เจ็ดร้อยสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดินเป็นแบบขบวนเนาะท่านผู้ชมเนาะขบวนนักท่องเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชม เรือสวยงามสวยงาม เดอะโอปูเล่นขอบสีชมพูไปแล้วท่านผู้ชมเด้อ ชุด อันนี้คือนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเด้อท่านผู้ชมเด้อบางคนก็ยังนั่งรอก่อนนั่งเล่นก่อนก็ได้เนาะชาวญี่ปุ่นสวยงามมากๆเดินลงกันแน่นๆเลยเนาะ เขาเรียกว่าประตูเรือแทบแตกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเขาบอกว่าโอ้โหชุดยอดมากๆ สบายดีครับสบายดีครับเคยไทยมาอีกแล้วเคยผู้ไทยมาอีกแล้วท่านผู้ชม วันนี้เคยผู้ไทยพามาเที่ยวไอคอนสยามท่าที่สี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เดอะรัสซัวรี่ไว้เรือใหม่ของไอคอนสยามเนาะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามมากๆแต่ก็จะ หลายเดือนแล้วแหละท่านผู้ชมเนาะเขาจะเอามาเนี่ยเคยผู้ไทยเพิ่งเคยผู้ไทยก็มาถ่ายละ มาถ่ายซองคลิปเลยเนาะก็ยังเป็นเรือใหม่เหมือนเดิมเด้อท่านผู้ชมเด้อเนาะ นี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวยืนรอเนาะ เดอะรัสซัวรี่ไว้เนี่ย ก็จะมีนักรับนักท่องเที่ยวได้เจ็ดร้อยสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่เห็นอยู่นี่ เพื่อไทยคิดว่าบ่ถึงเนาะบ่ฮอดเจ็ดร้อยสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ น่าจะถึงสี่ร้อยคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตามสังเกตเบิ่งนี่เนาะ สี่ร้อยสิบคนถึงแน่ๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห สิ่งสำคัญคือกดไลค์กดติดตามเด้อท่านผู้ชมเด้อถูกใจก็กดไลค์ ไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าถูกใจก็คอมเมนต์ติคอมเมนต์บอก ว่าถูกใจเคยไทยเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยโอ้ยเต้นเต้น กดไลค์กดติดตามให้เคยไทยเนี่ยเด้อครับ เคยไทยช่องใหม่เนาะต้องฝาก ฝาก ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ คนไทยเว่าบ่อยๆก็อย่าเบื่อกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวยงามมากๆเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วช่อมแอลไว้เนาะ เวลาเดิมได้ที่ก็จะเต้นเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตึกตรงข้ามนี่โอ้โหยามกลางคืนนี่ส่องแสงสีสีทองสวยงามมากๆเด่นมากๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โหสุดยอดมากๆเลยตึกเนี่ย นี่คือบรรยากาศอยู่บนหัวเรือเด้อท่านผู้ชมเด้อหัวเรือเดอะรัชซัวรี่ไว้เนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็จะสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดินเป็นแบบขบวนเนาะท่านผู้ชมเนาะขบวนนักท่องเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห กลางคืนก็เที่ยวได้สบายเด้อท่านผู้ชมเด้อ กลับมาก็สามทุ่มสี่ทุ่มเนาะ กลับถึงห้องก็ น่าจะเที่ยงคืนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็นอนรับพักผ่อนตื่นสายแน่ก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อวันเที่ยวเนาะท่านผู้ชมเนาะ นานๆทีหนึ่งเที่ยวทีหนึ่งเด้อท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศสวยๆงามๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชม เรือสวยงามสวยงาม เดอะโอปูเล่นขอบสีชมพูไปแล้วท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆนะโอ้โห ถึงถึงใหญ่บอบอเท่ากับเดอะซัวรีซัวรี่ไว้ก็ จะสวยงามมากๆเด่นมากๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดอะรัชซัวรี่ไว้เนี่ยใหญ่กว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ สามชั้น สามชั้นเท่ากันแต่ความยาวจะต่างกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห ดู อันนี้คือนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเด้อท่านผู้ชมเด้อบางคนก็ยังนั่งรอก่อนนั่งเล่นก่อนก็ได้เนาะสาวญี่ปุ่นสวยงามมากๆ มือมือกล้องก็น่ารักมากเลย โอ้โห แน่นมากๆเลยท่านผู้ชม เดินลงกันแน่นๆเลยเนาะ เขาเรียกว่าประตูเรือแทบแตกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเขาบอกว่าโอ้โหชุดยอดมากๆ โอ้โหอันนี้จะเป็นชาวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนไทยเนาะ เขาเจ้ามาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นางงามแต่งตัวเป็นนางงามต้อนรับเนาะ แต่จะตัวเล็กหน่อยมองไม่เห็นเด้อท่านผู้ชมเด้อนักท่องเที่ยวสูงกว่า ถ่ายรูปนะท่านผู้ชมเนาะ ใช่แล้วพูดภาษาไทยเนาะ ก็น่าจะเป็นคนไทยแน่นอน ต่างชาติก็พูดภาษาไทยได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โหสวยงามมากๆนี่จะเป็นสาวสวยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาวสวยไปเที่ยวเรือดินเนอร์ โอ้โหสุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เห็นนางงามเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นางงามก็น่ารักมากๆเลยนะใส่มงกุฎใส่มงกุฎที่สวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม ตอนนี้นะก็นักท่องเที่ยวลงเรือใกล้จะหมดแล้วเนี่ยเหลือไม่กี่คนเองท่านผู้ชมเนาะ นี่คืออยู่มุมไกลภาพไกลเด้อท่านผู้ชมเด้อวิดีโอไกลนี่ท่านผู้ชม ก็จะจะให้สังเกตเห็นนักท่องเที่ยว ยืนกันชมวิวอยู่ดาดฟ้าของเรือเนาะ ตอนนี้เคยไปไทยพายางเลาะเนาะ มาเบิ่งต่างชาติเขาเดินเล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห โล่งเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะโล่งหมดเลยเนาะ นี่ต่างชาติเขาเดินมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่จะเป็นทางเข้าทางออกของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ต้นคริสต์มาสก็ไม่มีแล้วเวทีก็ไม่มีแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ น้ำพุก็ยังบ่มีเด้อท่านผู้ชมเด้อยังบ่ทันได้เปิดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเปิดมื้อใดตอนใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าเขาเปิดมาถึกช่วงมาถึกเวลาก็จะเปิดก็จะถ่ายไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่จะเป็นทางอย่างทางเดินเนาะ โอ้โห ก็จะเห็นเขาเดินไปวนเวียนเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดินกันเยอะแยะเลยท่านผู้ชม สุดยอดมากๆ เคยได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าไม่ถ้าไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ติชมได้เนาะ คลิปนี้เคยจะขอลาจบทำนี้ก่อนขอบคุณครับ